นี่พี่บิ๊กแฟนหนู
ฉันจะเรียกค่าน้ำนมหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านเลยเหรอครับคุณแม่
ล้านเดียวอ่ะมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
นี่ครับเงินสดหนึ่งล้านบาท ทองแล้วก็ที่ดิน จำนวนสองร้อยไร่ครับ
ป๊อป เอากระเป๋ามา
เตรียมไว้แล้ว
หยุดก่อนครับคุณแม่
แม่ หนูมีแฟนแล้วนะ คบกันมาได้ปีกว่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาบ้านเรา
ยายป๊อป แกมีแฟนทำไมแม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยแล้วแฟนแกเป็นคนยังไงเนี่ย
เขาก็นิสัยดีขยัน แล้วก็เรียนเก่ง
แล้วเขามีบ้านมีรถไหม
ไม่มีหรอกแม่
งั้นแกก็ไปเลิกกับเขาซะ
ทำไมอะแม่ แต่เขาเป็นคนดีนะ เขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่เขาก็ขยันทำมาหากินนะแม่
ก็เพราะว่ามันจนไง แกก็ไม่ได้หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ ทำไมไม่หาคนรวยๆเขาจะได้ดูแลแกได้
แต่ถ้าอยู่กันไปช่วยกันทำมาหากินก็ได้นี่แม่
งั้นแกก็ไปพาแฟนแกมาหาแม่ แม่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะหาสินสอดมาให้ตามที่ต้องการได้ไหม
แม่ นี่พี่บิ๊กแฟนหนู
เอ่อ สวัสดีครับคุณแม่
ไหนๆก็มาถึงบ้านฉันละ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน
เรื่องอะไรเหรอครับคุณแม่
ก็เรื่องค่าสินสอดไง ฉันจะเรียกค่าน้ำนม หนึ่งล้านบาท
โห หนึ่งล้านเลยเหรอครับคุณแม่ แล้ว ผมจะไปหาจากไหนอะครับ
ถ้าหาไม่ได้ก็เลิกกับลูกสาวฉันซะ กว่าฉันจะเลี้ยงลูกฉันโตมาขนาดเนี้ย ฉันต้องเสียไปเท่าไหร่ ล้านเดียวอ่ะมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
ผมเข้าใจแม่นะครับ แต่ว่าล้านหนึ่ง ผมก็คงต้องค่อยๆเก็บอะครับ และอีกอย่าง มันก็คงต้องใช้เวลานานเลยนะครับแม่
ดูจากสภาพแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่หนึ่งล้านเลย หมื่นหนึ่งจะมีปัญญาหามาเลี้ยงลูกสาวฉันได้หรือเปล่า ถ้าลูกฉันจะต้องไปอยู่กับคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีทั้งรถไม่มีทั้งบ้าน ต้องไปกัดก้อนเกลือกินแบบเนี้ย ฉันไม่ยกลูกสาวให้หรอก กลับไปซะ
พี่บิ๊ก ป๊อปคิดดูแล้วอะ สิ่งที่แม่พูด มันก็จริงนะ ป๊อปไม่อยากกัดก้อนเกลือกินเหมือนกันน่ะ เรา เลิกกันเถอะนะ
ครับ
เห็นไหมแม่บอกแกแล้วให้หาคนรวยๆ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อ้าว ป๊อป
อ้าวนี่พี่บิ๊กเองเหรอ
ใช่พี่เองแล้ว ป๊อปจะไปไหนเหรอ
อ๋อป๊อปกำลังจะกลับบ้านอ่ะนี่ก็จะไปขึ้นวินอยู่ตรงนู้นอ่ะแล้วนี่พี่จะไปไหนเหรอโอ้โห แต่งตัวซะดูดีเชียว
หอพอดีว่าพี่จะไปทำธุระ ถ้าอย่างนั้น ป๊อปกลับกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่ง พี่ขับรถมา จอดอยู่ตรงนู้น
หืม นี่ พี่ขับรถคันนั้นมาเหรอ
อืมพอดีว่า พี่เอารถมาล้างอ่ะ แล้วตอนนี้ ป๊อปยังอยู่ที่เดิมไหม
อืม ป๊อปยังอยู่ที่เดิมแล้วนี่ พี่บิ๊กเป็นยังไงบ้างอะดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแหละ ว่าแต่ ป๊อปแต่งงานหรือยังหรอ
ยังไม่ได้แต่งงานหรอก ก็ ตั้งแต่เลิกกับพี่ไปก็ไม่ได้คบใครเลยอะ
จริงเหรอเนี่ย พี่ดีใจจังเลยนะที่ป๊อปยังไม่มีใครอ่ะ
ยังไงเหรอ
ก็ตอนนี้พี่มีครบทุกอย่างแล้วไงทั้งเงิน บ้านแล้วก็รถ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ พี่มีงานการที่ดีทำที่ดูแลป๊อปได้ อย่างที่แม่ป๊อปต้องการแล้วนะ
นี่ พี่บิ๊กพูดจริงปะเนี่ย
จริงสิ พี่อยากไปเจอแม่ป๊อปมากเลยนะ
ถ้าพี่ไม่โกรธที่ป๊อปกับแม่ไล่พี่ไปวันนั้น ป๊อปก็ดีใจแล้ว
ตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมา ป๊อปเชื่อไหม พี่เนี่ย คิดถึงป๊อปทุกวันเลยนะ
ป๊อปก็คิดถึงพี่บิ๊กเหมือนกันค่ะ
จะเป็นไรไหมถ้า พี่อยากจะเจอแม่ป๊อปอีกสักครั้งหนึ่งอะ
ได้สิ นี่ถ้าแม่รู้นะว่าพี่มีครบทุกอย่างแบบเนี้ยแม่คงให้เราสองคนคบกันและอยู่ด้วยกันแน่เลย
ถ้าอย่างนั้น เอ่อ พี่ไปหาแม่ป๊อปวันนี้เลยได้ไหม
อืม ได้สิ
งั้น ไปรถพี่นะ ไป
แม่ ดูซิว่าใครมา
สวัสดีครับคุณแม่ เอ่อ คุณแม่จำผมได้หรือเปล่าครับ
เป็นไงแม่ ตะลึงเลยใช่ไหมล่ะ นี่แหละพี่บิ๊ก ตอนเนี้ยพี่บิ๊กเขามีครบทุกอย่างเลยนะ มีหน้าที่การงานที่ดี เงินเดือนเยอะ มีทั้งรถ มีทั้งบ้าน เป็นไงบ้างแม่
โหยจริงเหรอลูก ถ้าอย่างนั้นก็มีเงินมาสู่ขอยายป๊อปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแม่ ถ้าแม่พร้อมเมื่อไหร่ บอกผมได้เลยนะครับ
แม่พร้อมเสมอ แล้วบิ๊กล่ะ พร้อมเมื่อไหร่
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ ผมจะขนมาให้คุณแม่ดูทั้งหมดเลยนะครับ
บิ๊กนี่ขยัน เก่ง เป็นคนดี แม่นี่ชอบชอบ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่กับป๊อปเนี่ย จะแต่งตัวรอนะจ๊ะ
ครับ พรุ่งนี้ คุณแม่จะได้จับเงินล้านนะครับ
จ้ะ
ถ้ายังไงวันนี้ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เดินทางดีๆนะลูก จะได้จับเงินล้านแล้วน้องป๊อป
นี่ครับคุณแม่ เงินสดจำนวนหนึ่งล้านบาท รถยนต์ สองคัน พร้อมกับ ทอง แล้วก็ ที่ดิน จำนวนสองร้อยไร่ครับ
แม่ หนูบอกแล้วไงว่าพี่บิ๊กเขาเนี่ยขยันทำมาหากิน วันหนึ่งก็จะรวย นี่ขนาดไม่กี่ปีนะคะแม่ ยังรวยล้นฟ้าขนาดนี้เลยอะ
แม่รู้แล้วป๊อป เอากระเป๋ามา เก็บทองเก็บโฉนดเก็บเงินไปแล้ว
ได้ค่ะ เตรียมไว้แล้ว
หยุดก่อนครับคุณแม่ นี่คุณแม่กำลังจะทำอะไรเหรอครับ
ก็เก็บเงินเก็บโฉนดเก็บทองใส่กระเป๋าไงลูก
คุณแม่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ที่ผมเอามาให้ทั้งหมดเนี่ย ก็แค่เอามาให้คุณแม่ดู ไม่ได้เอามาให้คุณแม่กับป๊อปซะหน่อยครับ
แล้วนี่ไม่ใช่สินสอดเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่ได้มาขอลูกสาวแม่นะครับ
อ้าวแล้วเรื่องงานแต่งล่ะ
ที่ผมมาในวันนี้ ผมแค่อยากทำให้คุณแม่เห็น ว่าผมเนี่ย ก็มีปัญญาเหมือนกันครับ
พี่บิ๊กนี่ พี่โกหกป๊อปเหรอ
พี่ไม่ได้โกหก แล้วพี่คงไม่กลับไปคบป๊อปหรอกนะ วันนี้แม่กับป๊อปเห็นว่าผมมีรถมีบ้านมีเงินมีทุกสิ่งทุกอย่าง คุณแม่กับป๊อปก็เอาอกเอาใจผม ดูแลผมเชิดชูผม แต่ถ้าวันหนึ่ง ผมกลับไปจน กลับเป็นไม่มีอะไรเหมือนเดิม คุณแม่ ก็คงจะดูถูกผม ไล่ผม เหมือนเมื่อตอนสามปีที่แล้วใช่ไหมครับ
โถลูกบิ๊ก เรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้ว ลืมมันเถอะลูก ตอนเนี้ยลูกบิ๊กก็เก่ง ได้งานดีๆทำแถมยังมีครบทุกอย่างแบบเนี้ยแม่ยินดียกลูกสาวให้นะจ๊ะ อีกอย่าง ลูกสองคนรักกันแม่ก็มีความสุข ครอบครัวเราทั้งสองจะได้มีความสุขไงลูก
คุณแม่ครับ ผมว่าอย่าเสียเวลาเลย ถ้าหมดธุระแล้ว ผมขออนุญาต ขนของผมกลับนะครับ ขอตัวนะครับ
พี่บิ๊ก
เป็นเพราะแม่นั่นแหละไปดูถูกเขาไว้อะ
แล้วใครจะไปรู้ล่ะ สามปีผ่านไป ไม่คิดว่ามันจะรวยขนาดเนี้ย โอ้ย เงินล้าน <laughs> ฉันอดเลย
คุณแหวนครับ
หวานจ้ะ
แหมเราเล่นครับคุณหวาน ผมต้องขอบคุณคุณหวานมากเลยนะครับที่ให้ผมยืมเงิน ยืมรถ แล้วก็ยืมทอง ยืมทุกสิ่งทุกอย่าง ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก แล้วนี่เป็นไงบ้าง แผนหลอกแม่ยายกับแฟนเก่าให้เสียดายอะ
ป้าเนี้ย ทั้งสองคนน่ะคงจะนั่งเสียใจ ร้องไห้กันใหญ่แล้วล่ะครับ เชื่อไหมครับ ตอนที่ผมเอาของไปโชว์ให้ดูนะ ทั้งสองคนเนี่ยตานี่โตเป็นไข่ห่านเลยนะครับ
ก็อย่างเงี้ยแหละ คนเรามันดูไม่ยากหรอก ตอนเราไม่มีก็ไล่เราเหมือนหมูเหมือนหมาดูถูกสารพัด แต่พอเห็นว่าเรามีก็เปลี่ยนไป หน้ามือเป็นหลังมือ
จริงครับ ถ้ายังไงผมหมดธุระแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนนะครับคุณหวานอ่ะนี่ครับ
เดี๋ยว นาฬิกาฉัน
ไม่มีนะครับ
ข้างนั้นอะ
อ๋อ <laughs> แหม จำแม่นนะครับ นี่ครับ
สูตรนั้นก็ของฉันได้ไหม
อ๋อ อันนี้ของผมครับ จำผิดแล้วครับคุณหวานนั่นแหละ
ที่หน้าที่หลังก็ตั้งใจทำมาหากิน ไม่ต้องมายืมนาฬิกาคนอื่นอีก
ครับแหมผมมีโชคดีจริง ที่มีเพื่อนดีๆอย่างคุณหวาน ผมไปแล้วครับ
อืม อืม ทำกล่องพังอีก ดีนะทองเก๊ <laughs> โอ้ย ไฟฉาย <laughs> ปลอมทั้งนั้นแหละ <laughs> โต หลอกง่ายกว่าใครจนนี่ โอ้ย ต้องเอาไปไหมเนี่ย อืม